ว้ายเขาบอกว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมันดัดแปลงไหมล่ะ
บ่ได้ดัดแล้วมันหักเขาบอกว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมันดัดแปลงไหมล่ะ
บ่ได้ดัดแล้วมันหักเขาบอกว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมันดัดแปลงไหมล่ะ
บ่ได้ดัดแล้วมันหัก มันหัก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 บ่ได้ดัดแล้วมันหักเสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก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 เสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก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 เสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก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 เสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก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 มันหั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 กบ่ได้ดัดแล้วมันหักว้ายรถคันนี้วัยรุ่นกับว่าขี่แม่จะพวกขายากับว่าขี่ไปจอดไปตรงหน้าสามมือกับว่าหลักว้ายรถคันนี้วัยรุ่นกับว่าขี่แม่จะพวกขายากับว่าขี่ไปจอดไปตรงหน้าสามมือกับว่าหลักว้ายรถคันนี้วัยรุ่นกับว่าขี่แม่จะพวกขายากับว่าขี่ไปจอดไปตรงหน้าสามมือกับว่าหลักว้าย เขาบอกว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมันดัดแปลงไหมล่ะ
บ่ได้ดัดแล้วมันหักเขาบอกว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมันดัดแปลงไหมล่ะ
บ่ได้ดัดแล้วมันหัก เขาบอกว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมันดัดแปลงไหมล่ะ
บ่ได้ดัดแล้วมันหัก มันหัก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 บ่ได้ดัดแล้วมันหักเสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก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 เสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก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 เสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก
ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับวันนี้มาพบกับ คุณครูเกรียง อีกเช่นเคยนะครับชยพล กมขุนทด นะครับ วันนี้นะครับ จะเป็นสัปดาห์ที่สอง นะครับ สองสามแล้วล่ะนะครับในการ เรียน ออนไลน์ นะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับรายวิชาคอมพิวเตอร์ วันนี้นะครับเรามาเรียนเรื่องของขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา นะครับ ของชั้นประถมศึกษาปีสี่ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ นะครับผม ขั้นตอนวิธีการแก้ไขปัญหา นะครับตัวชี้วัดนี้ก็คือใช้เหตุผลนะครับเชิงตรรกะในการ แก้ปัญหานะครับอธิบายการทำงานการคาด การผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่าย นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับทำไง อัลกอริทึมเรามาเรียนรู้จักอัลกอริทึมก่อน นะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาอัลกอริทึม นะครับก็คือกระบวนการแก้ปัญหาที่มีลำดับ หรือวิธีการในการแก้ไข ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและชัดเจน นะครับอัลกอริทึมมีขั้นตอนดังนี้ นะครับหนึ่ง ทำความเข้าใจในเขาทำความเข้าใจปัญหา นะครับ เรามีปัญหาอะไรเราต้องเข้าใจนะครับ สอง คิดวิธีการแก้ปัญหา นะครับ อาจจะมีหลายวิธีนะครับในการแก้ปัญหา นะครับอาจอาจจะมีปัญหาในชีวิตประจำวัน นะครับ สามเรียงลำดับขั้นตอนก่อนและหลังในแต่ละวิธีการ นะครับในการแก้ปัญหาเราต้องมีเรียงลำดับขั้นตอนให้ชัดเจน นะครับ สี่ทบทวนขั้นตอนแต่ละวิธี อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ห้า ตรวจสอบความถูกต้องนะครับผลลัพธ์ ที่ได้จากขั้นตอน แต่ละวิธีการ นะครับ นะครับหกเลือกใช้วิธีที่ ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเพื่อนำไปใช้แก้ปัญหา นะครับผม นะครับ มาดูต่อไป อ่าขออ่าขออนุญาตนะครับผม อ่ะมาดู มาดูขั้นตอน การแสดงอัลกอริทึม ด้วยข้อความ นะครับ การใช้ข้อความแสดงขั้นตอนการทำงานมีส่วนประกอบสองส่วนก็คือ ลำดับและขั้นตอนการทำงาน นะครับเอาในตัวอย่างนี้คุณครูยกตัวอย่าง ของ การต้มไข่ นะครับ ของการต้มไข่ อ่ะ อ่ะ มาดู การต้มไข่นะครับหนึ่ง เตรียมส่วนประกอบ และอุปกรณ์ นะครับการต้มไข่ต้องมีอะไรบ้าง มีน้ำมีไข่มีหม้อ นะครับ เขาบอกว่าการต้มไข่ที่ดีนะครับ เราจะจับอุณหภูมิจับเวลาได้จะต้องเป็นไข่ที่อยู่ในอุณหภูมิห้องปกตินะครับไม่ใช่ว่าเป็นไข่ที่ออกจากตู้เย็นแล้ว นะครับที่เขาบอกว่าจับเวลาสามนาทีสี่นาทีก็คือไข่ที่อุณหภูมิปกตินะนักเรียน นะครับ มี อุปกรณ์ส่วนประกอบสอง เติมน้ำ ในหม้อ ใส่ไข่ลงไป นะครับหรือบางคนอาจจะ มีวิธีอื่นก่อนไหมอาจจะใส่ไข่แล้วใส่น้ำมีไหมครับ เอออันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่สามารถที่จะแล้วแต่เขาเรียกว่าการแก้ปัญหาแล้วแต่ละบุคคลนะครับสาม นำหม้อตั้งบนเตาแล้วก็เปิดไฟ นะครับสี่จับเวลา ในตัวอย่างนี้เขาจะจับเวลาสี่นาทีแล้วก็ปิดไฟห้า นำไข่ที่ต้มสุกออกจากหม้อนะครับ ใส่น้ำเย็นแล้วก็ ปอกทานได้อยากจะได้ ไข่เป็นแบบไหนก็ตามใจ ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการต้มไข่เขาเรียกเป็นระดับขั้นตอนเป็นขั้นเป็นตอนไป นะครับ บางคนอาจจะมีสลับปรับเปลี่ยนบ้างนิดหน่อย นะครับขึ้นอยู่กับการ วิธีการดำเนินการแต่ละบุคคล นะครับ อ่ะ มาดู การแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองหรือ pseudocode นะครับ สัญลักษณ์นี้ นะครับ เราสามารถกำหนดขึ้นเองได้ นะครับเหมือนเราเดินทางไกลลูกเสือนะครับ อย่างเช่นสัญลักษณ์ลูกศรชี้ไปทางขวามือ ซ้ายมือ ขึ้นข้างบน ลงข้างล่างนะครับหรือตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวซ้ายหรือเดินไป หรือเดินขึ้นบนทางเขา ทางซ้ายเดินขึ้นบนทาง ขวา นะครับอันนี้สัญลักษณ์นี้เราสามารถกำหนดขึ้นเองได้ นะครับสำหรับสัญลักษณ์ของ อัลกอริทึม pseudocode นะครับเราจะเจอบ่อยในการเดินทางไกล นะครับ เอามาดู วิดีโอนี้นะครับ การแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงาน และ flowchart นะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอให้ดูนะครับ นะครับ อ่า สักครู่นะครับ อ่า อ่านักเรียนมาดูสัญลักษณ์ก่อนนะครับสัญลักษณ์และคำอธิบาย นะครับที่เราจะได้ใช้กันใน ใช้ระดับประถมศึกษาปีที่สี่ นะครับอันที่หนึ่งนะครับ จุดเริ่มต้น หรือ สิ้นสุดการทำงานนะครับจะใช้สัญลักษณ์เดียวกันก็คือลักษณะจะเป็น รูปคล้ายๆวงรี นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้น และสิ้นสุดการทำงาน นะครับมาดูรูปที่สอง นะครับ Input Output ก็คือการนำข้อมูลเข้าหรือออกโดยไม่ระบุชนิดของอุปกรณ์นะครับ การนำข้อมูลเข้าหรือออกจะลักษณะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับ สี่เหลี่ยมหน้าขนาน นะครับจะเอียงๆหน่อย นะครับอันที่สาม Display ก็คือการแสดงผลบนหน้าจอ นะครับจะคล้ายๆเป็นรูป ท้ายๆนี้จะเป็นรูปเหลี่ยม ตรงแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูป คล้ายๆลูกศร นะครับเป็นการแสดง ผลบนหน้าจอ นะครับ อันที่สี่ทิศทาง นะครับจะเป็นลูกศร ขึ้นลง นะครับ ตอนนี้ก็ให้นักเรียนดูสัญลักษณ์ไปก่อนนะครับตอนนี้อาจจะยัง อาจจะยังไม่เห็นตัวอย่าง นะครับ มารูปสีเขียวๆรูปสี่เหลี่ยมนะครับก็คือ process จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเป็นตัวดำเนินการหรือประมวลผล นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับสีชมพู ตรงนี้นะครับการนำข้อมูล เข้า แล้วก็มีการประมวลผลทางแป้นพิมพ์นะครับลักษณะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับสี่เหลี่ยม นะครับข้างบนก็จะเป็นแบบเอียงๆหน่อย นะครับ การนำข้อมูลเข้า จากแป้นพิมพ์ มาดูตัวนี้นะครับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตรงนี้ นะครับเป็นการตัดสินใจ ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ นะครับการตัดสินใจตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ นะครับ แล้วก็จะมีจุดเขาเรียกว่าไม่ใช่จุดวงกลม วงกลม ตัวสีฟ้าๆนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดเชื่อมต่อ นะครับเป็นจุดเชื่อมต่อของลูกศรตัว นะครับ เอามาดู ตัวอย่าง อ่า นะครับ มาดูตัวอย่างแผนผังแบบโครงสร้างเรียงลำดับ นะครับอย่างที่ครูบอกนะครับก็จะมีจุดเริ่มต้น กับสิ้นสุด สัญลักษณ์จะเหมือนกันเลย นะครับจะคล้ายๆเป็นรูปวงรี นะครับจุดเริ่มต้นจากนั้น สัญลักษณ์นี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยม นะครับบนจะสีเชียงนั้นก็คือเป็นการป้อนรหัสหรือป้อนข้อมูลทางแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดของเรา นะครับ จากนั้นก็จะมาแสดงผลบนหน้าจอสัญลักษณ์จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็สิ้นสุดการ ทำงาน นะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ flowchart นะครับอัลกอริทึม อ่าเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดู นะครับ อ่าเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู อ่าตัวอย่างนี้นะครับ เอ่อเห็นไม่ชัดอ่าตัวอย่างนี้นะครับ เป็นการตัดสินใจ สองทิศทาง คือ ทิศทางเมื่อตัดสินใจว่าใช่ และทิศทางเมื่อตัดสินใจว่าไม่ใช่ นะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างการป้อนรหัสป้อนข้อมูลของเรา นะครับ สัญลักษณ์เหมือนเดิมก็คือเริ่มต้น นะครับ เริ่มต้น ป้อน password ก็คือชื่อเป็น username ก่อน นะครับเหมือนเราเข้าระบบเข้า Facebook ของเรานี่แหละ นะครับ ป้อน password ขอโทษป้อน username และก็ password ตามมาด้วย password username password นะครับ username ใช่หรือไม่ตรงไหม นะครับ ถ้าใช่ ก็จะลงมาข้างล่าง แล้วก็ให้ใส่ password ถ้าใช่ ก็จะลงมาอีก นะครับเขาจะบอกว่าผู้ใช้และรหัสผ่านถูกต้อง นะครับแล้วก็สิ้นสุดการทำงานแต่ถ้าไม่ใช่นะครับ user ไม่ใช่ ก็ต้องใส่ user ให้ถูกต้องแล้วก็กลับมานะครับ password ใช่ไหมไม่ใช่ก็ต้องฝั่งมาทางขวามือ นะครับแล้วก็จะลูกศรก็จะย้อนมาทำให้ถูกต้อง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของ flowchart นะครับในการเรียงลำดับขั้นตอน นะครับ สำหรับใบงาน นะครับใบงานคุณครูก็จะมี ไว้อยู่หนึ่งใบงานนะครับเป็นความรู้ก่อนเรียนนะครับออย่างเช่น พิจารณาแรงเงาต่อไปนี้นะครับ โดยเรียงลำดับเขาเรียกว่าเป็นรหัสคำสั่ง นะครับ แล้วก็มีการเรียงลำดับ ของ สัญลักษณ์ต่างๆนะคุณครูก็จะฝากไว้นะมีทั้งหมดสิบข้อนะครับเป็นแบบทดสอบก่อนเรียน นะครับ สำหรับใบงานของครู นะครับก็มีไว้เท่านี้นะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ ครับคุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
บ่ได้อัดแล้ว เสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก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 เสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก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 เสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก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 เสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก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 